ระยะที่ควรฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนในนาข้าวนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาบอกนะครับว่าแคลเซียมโบรอนนะครับ ระยะที่ควรฉีดแคลเซียมโบรอนในนาข้าวนะครับ ให้ได้ผลดีนะครับ และช่วยให้ข้าวต้นข้าวของเราแข็งแรงนะครับ ก็ช่วงระยะเวลาในการฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับ จะฉีดช่วงใส่ปุ๋ยรับท้องหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งที่สองนะครับให้ฉีดช่วงข้าวกัดหางปลาทูนะครับ คือช่วงที่ข้าวท้องแล้วนะครับกำลังสร้างรวงอ่อนนะครับ คือช่วงนั้นนะครับให้ฉีดหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมานะครับครั้งที่สามนะครับให้เราฉีดก่อนเก็บเกี่ยวข้าวนะครับหนึ่งครั้งนะครับ นั่นก็คือช่วงข้าวกำลังใส่น้ำนมได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับที่ผมแนะนำนะครับ จะเป็นปุ๋ยน้ำสูตรเข้มข้นนะครับ จะเป็นของ Eco พัทนะครับ ซึ่งแคลเซียมโบรอนตัวนี้นะครับจะช่วยขยายผลนะครับ ลดปัญหาการหลุดร่วงของเมล็ดข้าวในนาข้าวนะครับทำให้สีของเปลือกข้าวเหลืองใสดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แถมยังป้องกันผลแตกนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้ปุ๋ยโพแทสเซียมตัวท้ายหนักเกินไปนะครับ จะทำให้ข้าวเมล็ดแตกนะครับ ถ้าไม่อยากให้ข้าวเมล็ดแตกนะครับ แคลเซียมโบรอนตัวนี้จะช่วยป้องกันผลแตกได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้ปุ๋ยท้ายโพแทสเซียมที่สูงเกินไปนะครับ ก็ตัวนี้ป้องกันได้นะครับสำหรับแคลเซียมโบรอนนะครับ ฉีดสามช่วงนะครับ ให้ผลดีนะครับ ช่วงที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรับท้องฉีดพ่นไปหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งที่สองนะครับ ฉีดช่วงข้าวกัดหางปลาทูหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ให้เราฉีดตอนข้าวก้มกำลังใส่น้ำนมนะครับ ก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นสามครั้งนะครับสำหรับการฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับสำหรับการฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ พูดถึงว่าฉีดได้ทุกช่วงนะครับ แต่ถ้าอยากให้ได้ผลผลิตที่ดีก็ฉีดสามช่วงที่ผมแนะนำนี้นะครับ ก็อัตราในการใช้นะครับ จะใช้อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับสำหรับแคลเซียมโบรอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแคลเซียมโบรอน สี่ต่อหนึ่งนะครับ จะช่วยให้ติดดอกออกผลได้ดีนะครับ ขั้วเหนียวนะครับสำหรับแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็ยิ่งฉีดยิ่งดีนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้เห็นผลดีก็ต้องฉีดให้ถูกช่วงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะสินค้าไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็ไปกดสั่งซื้อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ